ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เธอมั่นใจในฝีมือทำอาหารมาก ขนาดคนที่เกลียดเธอที่สุดยังกลับมารักเธอได้ เพียงแค่ได้ชิมอาหารของเธอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมพงษ์กิรจิตมิชัย อาม่าโมบาย หรืออาม่าแซบเวอร์ ถ้าบ่เวอร์บ่แม่นอาม่าค่ะ คือสามีละค่ะ เป็นผู้ตั้งให้ ถ้าทำอีหยังแล้วบ่เวอร์อลังการก็บ่แม่นอาม่า สวัสดีค่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ลูกอ๊อดค่ะ หรือฮวก
อุ้ยแล้ววันนี้ทำเมนูอะไรคะ
หมกฮวกค่ะ อาม่าแซบเวอร์นี่แหละค่ะ จะเป็น MasterChef ของประเทศไทยคนแรกค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงปะ
อ่า
แทรกเตอร์แบบว่าไถนาหรือเปล่าวะ
เฮ้ย โอ้ยมาเป็นคันเลย
โอ้
สวัสดีครับ
นี่ขับมาจากไหนคะเนี่ยวันนี้
มาจากขอนแก่นค่ะ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสมพงษ์กิรจิตมีชัยหรืออาม่าแซ่บเวอร์ค่ะ
มีเวลาห้านาทีเริ่มเลยครับ
ค่ะ วันนี้จะมาตำเมี่ยงปลาร้าบองนะคะ
เมี่ยงปลาร้าบอง
ควบคู่กับหมกฮวกค่ะ
หมกฮวก
หมกฮวก
ค่ะหมกฮวกค่ะ
ผมเข้าใจไม่ผิด
ลูกอ๊อด
ใช่
อ๋อ เคยชิมไหม
ผมผมเคยแปลกสุดก็จิ้งจกภูเขา
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะได้ชิมค่ะ
ไหนมันทำยังไงอ่ะ
คือหมกฮวกใช่ไหมคะวิธีการมันทำยุ่งยากหน่อยเอาลูกอ๊อดมาบีบเอาไส้ออกก่อน อ่าได้ น่าจะได้แล้วขอขอชิมหน่อยนะคะ
เชิญเลย
ขออนุญาต นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เมี่ยงปลาร้าบองนะคะควบคู่กับหมกฮวกค่ะ <laughs> เชิญเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ เปิดเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ หอมไหมคะ <laughs> จะเย็นหน่อยทำไว้นานแล้ว <laughs> อร่อยไหมคะแซ่บปะคะ คำใหญ่ๆเลย หอม
อ่ะ
เอาเลยค่ะ <laughs> หาง เสือ <laughs> เป็นไงคะ
อืมหอม
ค่ะ กินกับผักด้วยยิ่งอร่อยข้าวเหนียวด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
สำหรับเชฟเองนะฮะ พอเห็นแล้วเนี่ยมัน มันไม่ได้แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะกินแบบอยากจะกินเข้าไปอีกอยากจะกิน
เลยคะ
เชฟไม่ให้ผ่านฮะ
ค่ะ
พี่ป๊อป
ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้มันจะเป็นลูกอ๊อดที่ ไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อน แต่ถือว่า ประสบความสำเร็จค่ะ ดิฉันให้ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
พิง
อ่ะ ก่อนอื่นต้องถามนิดนึง
ค่ะ
ทำอาหารภาคอื่นได้ไหมครับ
ก็ทำได้อยู่ เราอยู่ในครอบครัวคนจีนอยู่แล้ว อาหารจีนก็พอทำได้ คือตอนแรกแม่สามีเขาก็ไม่ชอบดิฉัน คือแต่งงานกันแล้ว แม่ แม่สามีก็ไม่ให้เข้าบ้าน แม่สามีบอกว่าถ้าจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ เธอต้องทำกับข้าวเป็น ดิฉันก็เลยตอบว่า ดิฉันทำได้ทุกอย่างค่ะแม่ แม่บอกหนูมาเลย ทีนี้ แกก็เลยรัก รับดิฉันเข้าบ้านได้แบบภูมิใจ คือแกไปคุยให้คน ฟังทั่วเลย ว่า ลูกสะใภ้ฉันคนนี้ เยี่ยม ทำได้ทุกอย่าง
ที่ถามเพราะว่ามันจะต้องก้าวเข้าต่อไปรอบต่อไปแล้วมันจะมีอะไรเข้มข้นขึ้นมาอีกเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นก็ อย่าทำให้ผมผิดหวังก็แล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ มารับผ้าเลยครับมา
เดินไปเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับมาครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากมาก
ครับ ครับ
น้องเป็นสาว
และป้าพงก็สามารถเอาชนะใจกรรมการ สองใน สาม ท่าน ด้วยอาหารพื้นบ้านของไทย และเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อพิสูจน์ความฝัน ที่จะเป็น MasterChef คนแรกของประเทศไทย